ว้าวอะไรนั่นน่ะ ต้องรีบเอาไปให้พี่สุชาติดูด่วนเลย
เฮ้ย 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 ไป
พี่สุชาติวางมือก่อน พี่ต้องรีบดูน
ฮ่าโอเค
ี่
หวังว่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะ เอ่อ แต่ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยแซม หนังสือนี้มันเล็กเกินไปสำหรับฉันนะ
อืมทำไมไม่ลองใช้นี่ล่ะ อาจจะช่วยได้นะ
เฮ้ออืม ไหนดูสิ โว้วมัน work จริงๆด้วย <laughs> ว่าแต่มันคือหนังสืออะไรเนี่ย นี่มันวิธีสร้างบ้านมาริโอนี่ แล้วมันบอกว่าเราอาจจะได้พบกับมาริโอด้วย
แล้วจะมัวรออะไรอยู่ล่ะ มาเริ่มกันเลยเถอะ
หู <laughs> โอเค มันบอกว่าเราควรเริ่มด้วยการสร้างกำแพงก่อน ดังนั้นเราต้องหารูปแบบพื้นผิวของกำแพง
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะจัดการเอง <laughs> โอเค อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ
ว้าว มีทุกอย่างที่เราต้องการเลย ขอบใจนะแซมมี่ ทีนี้เราก็ทำงานกันได้แล้ว
ด้วยความยินดีครับ
งั้นมาเริ่มกันเลย เราจะประกอบผนังภายนอกก่อน
พอดีเป๊ะ
แซมมี่ทำอะไรอยู่นะ
นั่นของฉันนะ เห็นไหม ฉันกำลังพยายามยิงให้ตรงเป้าอยู่
เจ๋งเลย นายทำได้ยังไงเนี่ย ทีนี้ลองดูนี่ มันไม่ง่ายอย่างที่เห็นนะ ไปกันเลย อ่าฮะ ดูโซฟาสุดเจ๋งนี่สิ และฉันก็ไม่ได้ใช้ปืนกาวเพื่อติดมันเข้าด้วยกันเลยนะ
บางทีคราวนี้เราคงต้องทำอะไรเองโดยไม่ใช้เวทมนต์ได้แล้ว
อย่าซีเรียสไปหน่อยเลยแซม อย่างน้อยก็ให้ฉันใช้มาสักหน่อย โอเคนะ อืมเรายังมีงานต้องทำอีกเยอะ แต่ตอนนี้เราต้องประกอบชิ้นส่วนของชั้นวางก่อน แล้วเราก็ทำได้โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์เลย แบบนี้เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ ผมว่าชั้นวางนี่สวยมากๆเลย มาวางมันไว้ในห้องกัน เรียบร้อย
ฉันจะไปเอาดินปั้นสำหรับงานฝีมือของเรานะ โชคดีที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีดินปั้นเยอะ ว้าว มีเพียบเลย การตามล่าดินปั้นสำเร็จแล้ว ดูสิว่าฉันได้อะไรมา
ฮ่าขอบใจ เป็นดินแบบที่เราต้องการเลยล่ะแซมมี่ มาทำเหตุจากเกมมาริโอกันเถอะ ทุกคนจำตัวละครนี้กันได้ไหมครับ และหมวกเห็ดก็เสร็จแล้ว ง่ายมากเลย ขั้นต่อไปคือการทำฐานสีขาว ซึ่งวิธีมันก็ง่ายจริงๆนะ ทีนี้ก็แค่นำทั้งสองส่วนมาประกอบกัน แบบนี้ มันเริ่มดูเหมือนเห็ดจากเกมมาริโอแล้วว่าไหมครับ แต่มันต้องมีรายละเอียดสำคัญบางอย่าง ดูนะ มันดูเป็นเห็ดที่ไม่ค่อยมีความสุขเอาซะเลย
เพราะมันยังไม่มีขานะสิ
<laughs> หรือบางทีมันอาจจะใจร้ายก็ได้นะ
อืม
<laughs> ว่าแต่เท้าของมันควรเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็วางเห็ดไว้ด้านบน ในที่สุดตัวละครนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ มาวางมันในบ้านของเรากันเถอะ
อย่าลืมเต่านะ มันอยู่ในแบบบ้านด้วย
และในแบบก็มีโต๊ะกาแฟด้วย
ฉันจัดการมาแล้ว ในนามของนักออกแบบชื่อดังจากเขาที่บิดาบ้า
ว้าว ขอดูหน่อยสิ มาริโอจะต้องปลื้มแน่ๆ มันดูดีมากเลย วางไว้ตรงนี้เหมาะพอดีเลยล่ะ
คงงั้นนะ ฉันต้องเอาของพี่ไปขายเพื่อซื้อมาเชียวนะ
หา ของฉันเหรอ แซม แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงล่ะ อืม รู้แล้ว อ่าฮะ ฉันเจอแหล่งขุมทรัพย์ที่ไม่มีขีดจำกัดแล้ว <laughs>
ตกลงพี่ไม่โกรธฉันนะ
ช่างมันเถอะแซมมี่ ตอนนี้ฉันรวยแล้ว ดูนี่สิ
ว้าว เงินเพียบเลย ที่นี่สุดยอดจริงๆ
ก็แหงอยู่แล้วสิ แต่ที่จริง ฉันทำได้ดีกว่านั้นอีก
ได้เวลาเตรียมพบกับมาริโอแล้ว โอ้โอพี่ยังทำห้องครัวไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
หา ครัวเหรอ เอ่อ ได้สิ ห้องครัว ลืมสนิทไปเลยเรา ห้องครัวต้องมีเคาน์เตอร์ใช่ไหม ฉันจะทำเป็นแบบเข้ามุมล่ะ เยี่ยมเลย
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย อะไรก็ไม่รู้อยู่บนตัวฉัน
โธ่ แซมมี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่ฝาเตาอบน่ะ เห็นไหม มันสวยอยู่นะ ทีนี้ส่วนนี้พร้อมแล้ว ฉันชอบมากเลย
แล้วพี่ชอบลุคใหม่ที่สดใสของฉันปะล่ะ
แจ่มมาก แต่มันควรจะอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ก็เรียบร้อย และนี่ก็ปุ่มเปิดปิด
เสร็จสักที โอ้แม่เจ้า หวังว่ามาริโอจะชอบพิซซ่าสูตรแซมมี่สุชาโย
แซมมี่สุชาโย แต่ตั้งชื่อแบบนั้นหรอ
จริงๆจะเรียกว่าแซมมี่ก็ได้ แต่ฉันอยากให้มีชื่อของพี่ร่วมอยู่ด้วยไง
โอ้ดีใจจัง แต่ตอนนี้มาจัดการเก้าอี้ของเราก่อน นี่คือส่วนบน เราจะทำชิ้นส่วนเพื่อช่วยยึดเก้าอี้ตัวนี้ และฉันก็จะใช้ลูกปัดเพิ่มตรงนี้ด้วย ฉันว่าความสูงนี้น่าจะพอใช้ได้แหละ
อย่าลืมนี่ด้วย
ว้าว สุดยอดเลย เราไม่อยากให้มาริโอตกเก้าอี้ ดังนั้นเราจึงต้องมีฐานที่แข็งแรง ทีนี้ก็นำทุกอย่างมาประกอบกัน ใช่ แบบนี้เลย อีกตัวสำหรับเจ้าหญิงพีช
ถ้าอย่างนั้นเราต้องตกแต่งให้ดีขึ้น เราต้องมีดอกไม้ด้วย
แซม เดี๋ยวสิ เรื่องงานฝีมือเราล่ะ โอเค ฉันทำเองก็ได้ อีกอย่างฉันก็มีทุกอย่างที่ต้องการหมดแล้ว เรามาทำกระถางกันก่อนดีกว่า นี่ไง ทีนี้เราต้องการดินสำหรับดอกไม้ โอเค น่าจะพอแล้ว สงสัยจังว่าแซมไปไหน เราต้องทำดอกไม้เองซะด้วย แต่ช่างเถอะ ยังไงผมก็กำลังยุ่งอยู่แล้ว เจ๋งไหมล่ะครับ แน่นอนดอกไม้ของเราต้องมีรายละเอียดด้วย และนี่ก็ใบไม้ เจ๋งเลย ว่าแต่ทุกคนครับ ช่วยสละเวลากดติดตามช่องของเรา และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้จะตัวเล็ก และนี่ก็อีกต้นหนึ่ง แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ดูสิครับเฮ้อเวทมนต์ผมได้ผล ห้องนี้ก็ต้องมีดอกไม้ด้วย
ฉันกลับมาแล้ว
ขอบใจ มาวางกล่องไว้ตรงนี้กัน เรากำลังย้ายไปที่ห้องนอน และจะสร้างเตียงก่อน
ในนี้เย็นจัง
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมาริโอถึงต้องการผ้าห่มอุ่นๆแบบนี้น่ะ ขอบคุณที่ทำให้คิดถึงเรื่องนี้นะแซมมี่ ส่วนหัวเตียงจะมีรูปร่างโค้งแบบนี้ เรียบร้อย และมาทำให้มันนุ่ม เพื่อให้มาริโอนั่งพิงได้สบายๆกัน เรียบร้อย และห้ามลืมการตกแต่งสไตล์มาริโอแบบพิเศษด้วยล่ะ เตียงของเราเสร็จแล้ว หวังว่ามาริโอจะนอนหลับฝันดีนะ วางไว้ตรงนี้เลย และนี่คือไฟเล็กๆที่จะให้ห้องนอนดูอบอุ่นมากขึ้น
ฉันก็มีของตกแต่งมาเหมือนกัน
ขอบใจมากนะ ฉันชอบก้อนเมฆเล็กๆที่นายทำมามากเลย เยี่ยมมาก ฮึบ เจ๋ง
และนี่ก็ดอกไม้ไฟ มันจะทำให้มาริโออุ่นตลอดฤดูหนาว
ทันเวลาพอดี
เออ นี่ฉันทำเสร็จแล้ว
ดีมาก ตอนนี้เรามาจัดการตู้อาบน้ำกันเถอะ
ในระหว่างนี้ฉันจะโชว์สิ่งที่ได้เรียนมาจากคลาสเต้นแท็บมา
โทษนะพวก แต่นี่มันต้องใช้กับตู้อาบน้ำของเรา ดูนี่สิ อืม ห้องอาบน้ำของเราไม่ควรมีน้ำขังตลอดเวลา ค่อยอย่างชั่ว
โอ้แม่เจ้า ฉันไม่ได้ลากของอะไรหนักๆแบบนี้มานานแล้ว เออ โถส้วมเข้าที่แล้ว
และมันก็ต้องมีอ่างล้างมือด้วย โดยเฉพาะกับห้องน้ำของช่างประปาที่โด่งดังที่สุดในโลก เราควรทำให้มันดูดีและเรียบร้อย ต่อมาเราก็มาเพิ่มแถบสีเขียวเพื่อให้มันดูเหมือนท่อจากเกมกัน ออกมาดูดีใช้ได้เลย ทีนี้ให้ผมโชว์ทริคให้ดูนิดหน่อยนะครับ เจ๋งไหม แล้วก็ติดกระจกลงไป เรียบร้อย ทีนี้เราก็ติดตั้งมันไว้ตรงนี้
ตื่นเต้นจัง ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่ามาริโอกำลังจะออกมา
ฉันเอง มาริโอ ใครเรียกฉันมาหรอ สุชาติ แซม พวกนายลืมบันได โอ้ไม่ ลืมไป ฉันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายไม่ได้ ไม่เป็นไรนะมาริโอ เดี๋ยวฉันช่วยเอง โอ้ ฮิฮิ ฮะ ฉันชอบบ้านนี้มากเลย
ขอน้ำหน่อย ตื่นเต้นจังที่ได้พบกับฮีโร่ของฉัน
โทษนะ แต่ฉันต้องใช้หลอดของนายมาทำเป็นท่อให้กับบ้านมาริโอนะ ในแบบบ้านมีเสาธงด้วย และมันคือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับบ้านมาริโอเลย นี่ไงล่ะ อ่าฮะดีมากเลย และโซฟานี่ก็เจ๋งสุดๆ
ขอโทษครับมาริโอ เออคุณมาริโอ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ ขอร้องล่ะ
ได้เลยสำหรับแฟนพันธุ์แท้ กลิ่นอะไรหอมจัง อืมกลิ่นเหมือนที่คุณแม่ทำเลย
แม่เขาเคยทำพิซซ่าแบบฉันเหรอ
แซมตื่นก่อน จบตอนแล้ว เราต้องบอกลาเพื่อนๆกันแล้วนะ
บ๊ายบายครับทุกคน
แล้วเจอกันครับ